2พยายากูเลข5เดี๋ยวกูคนเก็บ airdrop มันน่าจะต้องมีคนให้มั้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพิ่มอะไรเฮียเลือกทีมยังไม่เลือกเลยเนี่ย ไอเจมโคตรโง่ไอเฮียนี่เดี๋ยวกูยันขึ้นอีกไอสัตว์นี่จะด่าไอเจมเยอะเดี๋ยวกูขึ้นอีกเลข5น้อง ไอเฮียนี่เดี๋ยวกูเอาลูกขึ้นอีกนะไอสัตว์
เรียกอะไรมาวิน ไอ้เหี้ยเฉยชื่อไม่เปลี่ยน
อ้าวเหรอไม่เป็นไรหรอก
PMD
เฉยอีซ่าด้วย
ใครไม่กดอีกคนหนึ่งอะ
เราเป็นอะไร
ไอ้กาโต้แบนนี่
เหมือนเดิมเลยพี่เฉยแบนเหมือนเดิมเลยก็ได้
กูไม่ใช่ เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเคสนับ3ใช่ไหมแล้วก็มาเชียร์1
ดีครับดี
เดี๋ยวสักพักติ๊กผิดไอ้สัตว์
เอาเลือกของครับเลือกของ
แล้วผมก็หยิบสนับไปอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ไม่ต้องปืนไม่ต้องหยิบ
โอเคพี่
มาเชียร์อยู่กันดิ
เอายากับแสปีอะ
เอาตัวกูต้องให้ใครเนี่ย
มาเชใครเนี่ย
เอ้ามาเชเหลือ
ไม่ใช่อีกคนนึง
ใครอ่ะ
ผมหยิบยังวะ
ใครไม่ได้หยิบอาวุธอ่ะ
แบกิว
กู
เดี๋ยวคนโง่
กูครับหน้าจออยู่ใครเอาสนับกูไปนี่สัตว์
กูไงหยิบมาไอ้เหี้ยไม่เห็นมีใครหยิบ
ไม่เป็นไรผมมี
ไม่มึงก็หยิบอาวุธหนึ่งอันก่อนสิ
หยิบไปแล้ว
เหลือค่อยเอา
เดี๋ยวยาเข้ากูไปเก็บไปดรอปไปเรื่องก่อนเลยกูเบิกแล้ว
ไอ้พี่ X8
ไหนไอ้ยังอยู่ไหนไล่
อยู่ข้างหลัง
มึงเข้าไปที่ธงก็ได้
วะ
ไอ้ดรอปใหญ่อยู่ไหนเช็คไอ้ดรอปใหญ่หน่อย ไอ้ดรอปเหลืองอ่ะ
ลูกเลยอยู่บ้าน
โอ้โหอยู่บ้านมันมาหน่อยมาหน่อยมากูหน่อยมากูหน่อย
แต่คนเดียวพอถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยทรัพยากรเยอะเลยนะน่ะอันใหญ่อ่ะ
อะไรเล่นแบบเมื่อวาน
เล่นไปก่อนทั้งนั้นเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปคนเดียวเอง
พี่เก็บรถตัวอะไรอ่ะ
เว้น
ไม่เขาลงไปเล่นเก็บ
เอายา
เฮ้ยมันยังไม่มีใครมาเก็บยังไม่มีใครมาเก็บของมันน่ะ
ให้ปืนไปเสริม
บ้านมันมาเยอะ
ตรงนั้นอ่ะ
บ้านมันเยอะมาก
เฮ้ยเขาจะตีเขาจะตี
เอ้ยมึงกลับมาบ้านเหรออะไรแล้วปีมกลับ
เยอะมากเยอะมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมา
ให้มาเป็นนะโอเค
อุ้ยเฮีย เก็บไอ้ดรอปอยู่เด้อแป๊บนึงเด้อ โอ้โหเฮียเก็บยากจัด
อันนี้ผมต้องกดชักกระสุนก่อนไหมอ่ะ
ได้พี่ไอ้ดับอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้ดรอปใหญ่แล้วได้ยามา25กระสุนเยอะกระสุนเยอะ
เออ ไม่
กูเลข2นะกระสุนนะ
เอากระสุนใส่ช่องแล้วกดใช้
โอ้ยเฮียเป็นควยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ปืนเขาเหมือน
จะเรียกอะไรนะเติ้ล
หลังไม้
เลข2มีธง
โอเค โอ้ยยัดแม่กูเข้าทางมันด้วยสัตว์
อยู่ในปุ่มอยู่
กลัว น้องกลัว อุ้ยเฮียมัน
อยู่หลังต้นมะพร้าว
ไม่หลังบ้านเลยนะหลังบ้านทางซ้ายอ่ะ
เออมันเต็มเลยมันเต็มเลย
เฮ้ยเราถอยมาก่อนก็ได้เฮียเราเขาชน
เราก่อนมาของก่อนเคลียร์เอาอยู่ฟูของก่อน
เลย
เรารับ
ปั้นเล็กเลยน้องไอ้ปั้นไม่ต้องใช้เอาแค่ที่มีไปก่อนเดี๋ยวไปใช้คนไอ้ข้างหน้า
รับปี้
ไอ้เล่นเลข2
อะไรนะพี่
ปืนยิง
ใครจะเอายาไอ้บอลมากูไอ้บอลมาเอายาที่กูอีกนิดนึงบอล โอเค เป่าไปเลยต้นเอา2
เฉยดูลมอยู่ไหนเฉยดูลม
อยู่นี่อยู่นี่ กูมี
สวัสดีครับพี่
กูมียา40
17
พี่เฉย
แบ่งมาเท่าไหร่ก็ได้
15
แบ่งไว้ด้วยคนเอามาเสิร์ฟผมในพุ่มคนหนึ่งผมอยู่พุ่มซ้ายอ่ะ
เอาไป กูขอถือยาไปนี่นะ
บ้านมันเลย
ปืนมันอยู่ไหนเช็คปืนมันหน่อยดิ
มันอยู่ซ้ายมือเรา
ปืนอยู่สะปืนอยู่ไหนหนึ่งวะเอ้ยกูลงเย็ดแม่แต่นี่ใครไว้แล้วปี้มึงยิงกูหาครัวแล้วนี่
ไม่ใจเย็นมันตัดหน้า
ไม่โดนเฉย
ดีดีดิ
มันยิง
มึงหามุมสูงมุมไหนเล่นดีแล้วปี้หามุมที่แบบมันไม่ต้องผ่านเพื่อนเวลายิงอ่ะ
ขวาอ้อมขวาอ้อมมาขวาอ้อมมาขวาอ้อมมา
ปืนอยู่หลังรั้วนะปืนอยู่หลังรั้ว
ปั้นโดน
พี่เฉย
ผมล้ม
เล่นดิ
ว่าโดน
เล่นดิปืนยิงอยู่ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวา
เดี๋ยวนี้เอาดิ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 มา
ล้มล้มล้มพี่มาจับ
ตายหนึ่ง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 สนับตาย เฮ้ยใครแซมไปเอาธงคนหนึ่งดิให้ใครเรายิงใครแซมไปเอาธงคนหนึ่งดิ
หลังต้นไม้ชุบหลังต้นไม้ชุบ
กูไปเอาธงนะ
ไป
ปืนอยู่บ้านซ้ายปืนอยู่บ้านซ้ายปืนอยู่บ้านซ้าย
ใครไปเอาธงคนหนึ่งได้ใครไปเอาธงคนหนึ่งได้มีคนไปเอาธงไหมคนหนึ่ง
สวยแบ๊ะตายแล้ว
ต้องมีคนไปเอาธงคนหนึ่ง
ไป
ไอ้เต้นยิงไอ้เต้นรอยิงที่ธงเต้น
เขาตัดเลยเนาะ
เดี๋ยวกูตีปืนให้
บ้านอยู่
ปืนบนหลังคา
มีคนจะมาบ้านเราเนี่ยเห็น
นี่นี่พร้อมแล้วบอกใครจะเก็บบอก
ได้นู่นมีคนจะเก็บมีคนจะเก็บยิงอะไรพี่ยิงมีคนจะเก็บแล้วพี่ใครเก็บคนนึงเก็บคนนึงเดี๋ยวนี้เก็บไปเดี๋ยวนี้เก็บไป
เก็บแล้ว
ปืนมันอยู่บนบ้านซ้าย
เปิดล้มเปิดล้มเปิดบ้าน
เดี๋ยวนี้ยกเลิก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 ยกเลิกกด X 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 ไม่ทัน เจ๊เก็บแล้วยิงกูยิงกูกูเก็บแล้วยิงกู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 กูเก็บแล้วสวย
ยิงแล้วพี่ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
รอนะรอนะจะลุกบอกนะ
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ปืนตายลุกแล้วอ่ะใช่ไหมอ๋อตายแล้วนี่หว่า
ตายแล้วตายแล้ว
มึงกันฉลามมาก่อนดิกันฉลามมาก่อนดิ สวยเย็ดไม่ได้สวย
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยไปถอยไปกันบ้าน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 เฮ้ย
เอาดิเอาดิก่อนครบหน่อย
ครบอยู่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 
มาเช็คหลุดตัวนึง
กระสุนมาพี่
เฮ้ยบนหลังคาไม่กูให้เต้นมาหมดแล้วบนหลังคามีคนนึง
ไปเอาธงบ้านเรานะระวังนะ
กลับบ้านกลับบ้านไป reset
มาที่ตรงกลางตัวนึงเก็บ
เก็บแบบดอก
ตาย
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
เก็บแบบดอก
ซ้ายซ้ายอ้อม
ปืนซ้าย
airdrop อยู่บ้านมันว่ะ
บนหลังคา
ให้กูไปเอาไหมล่ะเต้น
ล้มแล้วพี่ล้มแล้วพี่
เอาคนอื่นไป
ใครไปเอา airdrop ใหญ่คนนึงได้ปะ
โอเคโอเคซ้ายสาม
พี่เต้นเหลือ
เอ้ยไอ้แบร์มันกันบ้านเลย
เค
ตีกันบ้านเลย
เฮ้ยมึงเตรียมไปกัน B ด้วยมึงเตรียมไปกัน B ด้วยมึงเตรียมไปกัน B ด้วย
บ้านไงสัตว์
ถอยนะถอยนะถอยนะเยอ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 ะตีคุกก่อน
เฮ้ยสายโดนสายโดนพี่
ซ้ายโดนซ้ายโดน
มาเช
อย่าไปหมดอย่าไปหมดพี่เดี๋ยวเขาดันมาอย่าไปหมด
ตัดมาเชอยู่
เฮ้ยผมตาย
ไฟนั่นเดี๋ยวยิงช่วยไหม
ตาย
สวยสวย
ไหวนะ
ตัดให้ตัดให้
สวย
ชุบให้พี่
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบคนนึง
ชุบชุบมาตรงกลางพี่ชุบ
พี่จะบุกแล้วบอกนะใครจะเก็บบอกผมก่อน
แฮมแฮม
เฮ้ยบุกได้นะเนี่ยแต่มึงต้องมีคนกันบ้านนะไปไปไปเอาเอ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 
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เอาเอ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 
ล้มสาม
ไอ้ต้นเต็มยิงกูไอ้ต้นเต็มยิงกูไอ้ต้นเต็มยิงกูไอ้ไอ้ต้นต้นต้นยิงกูไม่โดน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เฮียนัวจัดมองไม่เห็นว่าเฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูตายนะกูตายแล้วนะกูตายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเก็บธงคนนึงเก็บธงคนนึงมึงต้องเก็บธงคนนึงใครเก็บธงคนนึง
เก็บคนนึงเก็บคนนึง
ไม่มีใครเก็บธงเลยไอ้เหี้ยมึงต้องไปเดินไปเก็บคนคนนึง
รอยิงหน่อยรอยิงหน่อย
ล้มล้มแป๊บนึงล้ม
สวยสวยบอลสวยยิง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 ฉลามมันเล่นอยู่ยิงสวยสวยจัดเย็ดแม่ไปดูธงบีอย่าลืมไปดูธงบีแล้วด้วย
ผมชุบพี่แดนผมชุบพี่แดน
เดี๋ยวกูไปเก็บ airdrop เดี๋ยวกูไปเก็บ airdrop
ได้ได้ได้
ผู้หญิงชุบ
สวยไปกันธงกันธงเยอะๆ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 ถอยกันธงถอยกันธง
ถอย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 
ถอยแค่กันธง
ถอยมานะถอยมานะเดี๋ยวผมไปบีนะผมอยู่บ้านบีให้
ไอ้น้องชาย
ถอยแค่กันธงถอยแค่กันธง
มาเชตาย
ไอ้ดอก
ตายมันจะตาย
กูเก็บ airdrop ใหญ่กูมันเก็บ airdrop ใหญ่กูมันเก็บ airdrop ใหญ่
ชุบผมหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบผมคนนึงชุบผม
ชุบเลยชุบเลยตัดให้ชุบเลยตัดให้ชุบเลยตัดให้
ผมมาเก็บ airdrop เลย
แอมดูบ้านไหมดูบ้านไหมเดี๋ยวพี่ดูบีให้
เขาเสียเยอะเสียเยอะเขาเสียเยอะ
ล้มแล้ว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 มาเชเล่น
กูเก็บ airdrop ใหญ่อยู่
ตายสวย
ตายตายปืนตาย
พี่ผมยิงให้ผมยิงให้
ไม้ตัวนึง
ล้มล้มเล่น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 
สับให้
ไอ้น้องชายโคตรเท่อะ
บีบีเอาบีได้พี่มีตัวเดียว
ถอยมานะถอยมานะได้ไหมถอย
เอาบีก็ได้
เฮ้ยถอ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 ย
มึงเอาเขามึงอยากกัน
เก็บจัดไอ้โต้
มึงอยากกันธงตัวเองด้วยเชเก็บ airdrop ใหญ่มาแล้วเก็บ airdrop ใหญ่มาแล้วเก็บ airdrop ใหญ่มาให้แล้ว
เตรียมถอยนะครับ
ถอยถอยถอย
บ้านนะพี่
มาเยอะนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มาเยอะถอยเลย
กูดูบีให้อยู่นะ
น้องน้อง
กูมีแม็กกระสุน3กับยา50แม็กกระสุน3ยา50
บอลยิงนะบอล
วิ่งมาตัวนึงวิ่งมาตัวนึง
ไปบีบีเราใครอยู่บีเราปะ
สามตัวนะพี่
เดี๋ยวกูไปกันบี
ไม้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 สองตัว
เอาตัวหลังเอาตัวหลัง
เยอะเยอะไอ้โต้
ไม้ล้มไม้
ผมกันบ้านเองผมกันบ้านเอง
ไอ้โต้สับเลย
โอ้ยสวยสวยจัดไอ้แรปปี้อยู่ไหน
บีนะ
ไอ้เติ้ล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 ไอ้แรปปี้มึงเอาเติ้ลเติ้ลเติ้ลแบบอะไร
ไปบีเยอะเด้อไปบีเยอะเด้อ
บ้านนะ
ไอ้แรปปี้อ่ะเดี๋ยวกูให้เติ้ลไปหนึ่งเลยเดี๋ยวไปให้มึงสอง
มันยังอยู่ขวาเอ้ย
มาอยู่โซนบีกัน
แรปปี้บ้านไหนแรปปี้บ้านไหน
ตายมาลงปืนนะผมลงปืนขอบวง
บ้านไหนแรปปี้บ้านไหน
ผมอยู่บ้านบีบ้าน
เดนนี่มียาเท่าไหร่ใครเอายาบ้างตรงนี้ใครเอายาบ้างกูมี50
เลขสี่เลขสี่เอา10 อัน
โอเคไอเช็ดแบบอะไร
17
ไม่เอาไม่เอา
ปืนมานะปืนมานะปืนมา
เราไปกัน
ไอเช็ดนี่แบบแดกยาหรือเปล่าไอสัตว์
ผมทิ้งบีไปดูบ้านนะไอ้ผมทิ้งบีไป
อืม
เยอะบีเยอะ
มึงอย่าลืมดูเอด้วยมึงอย่าลืมดูเอด้วยนะ
ถอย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 เลยถอยเลยเยอะเยอะมากถอยพี่ถอย
ถอยถอยถอย
ยาวไหม
ถอยมาถอยมา
นิดนึงก็ได้พี่
ผมติดอยู่ข้างใน
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมา
ผมติดอยู่ข้างใน
บ้านเหลือเข้าบ้าน
ตรงไหนตรงไหน
ปล่อยไปเลยก็ได้
บีเรายังไม่มีมันนะ
ขอบวงเลย
ถอยมาถอยมาเสียไปเลยปล่อยเสียไปเลย
ปล่อยเสียไปเท่านั้นปล่อยเสียไป
พี่ปืนอยู่หลังสุดเลยหลังบีมันอีก
ไอ้แต่พี่มียาอีกปะ
2 นาทีไหว2 นาทีไหว
ฟังเขาจะมาเอาเอเราเขาจะมาตีเอ
เฮ้ยเรา
เฮ้ยผมล้ม
กูมาเอกูมาเออยู่กูมาเออยู่กูมาเออยู่
พี่ชิดมันมาแล้ว
ยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อยไม้
ผมล้มผมล้มผมล้ม
กูอยู่กับมึงแล้วพี่กูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึง
ผมล้มนะ
พี่ปืนอยู่หลังบ้าน
กูเห็นแล้ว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 เดี๋ยวกูไปยิงปืนเดี๋ยวกูไปยิงปืนมันเอ้ยเดี๋ยวกูไปตีปืนมันมีตัวอ้อมไปนะไอแฮม
ไม้ล้มมาเช
มันมีตัวอ้อมไปทางธงบีแล้วนะ
ไม้ล้มไม้ล้ม
พี่แดนสับเลย
ล้ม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 
ล้มอีกล้มหมด
ไฟล้ม
เฮ้ยเอาได้นะนี่ไอขวาไอปั้นสวยน้องอันเอาปั้นเอาปั้นเอาให้ได้
สนับล้มแล้ว
เอ้ยมันเป็นตัวกูนี่มาสองนะ
เสียสอง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาสองนะมาสองนะมาจีด้วย
เบกิวชุบได้ปะเบกิวชุบได้ปะ
โอ้โหตาย
ล้มล้มสับ
เยอะเยอะ
ไม่เท่าไหร่น้องน้องน้องอ่ะไม่เท่าไหร่น้องพี่บอกเลย
บีหลุดนะ
ไม่เป็นไรบีหลุด3แต้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยปั้นน้อง
แบ็คสวยแบ็คที่หลังแบ็คที่หลังอุ้ยเฮียโดนสนับสับ
ไม่เท่าไหร่กูบอกเลยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่กูบอกเลยแค่นั้นอ่ะกูมาเก็บกูมาเก็บธงบีกูมาเก็บธงบียิงกูคนนึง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 
แป๊บนึงกูกันเออยู่
ล้มล้ม
ไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ซ้ายซ้ายยิงปืนดิ
ก็เฉยเฉย
ซ้าย
ตัวปืนอ่ะพี่แดนไปลงแล้ว
กูเกิดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยโมแต่หันมองนู้นอยู่ชนะแล้วชนะแล้ว1 นาที
สวยจัด
ทันแล้วทันแล้วเราชนะแล้ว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 
พี่แบลพี่แบลเลย
ไอ้เหี้ยทำเพลงดีกว่าว่ะเกย์ป่วยออนท็อป
โอ้ยเฮียกดใช้รถไอ้สัตว์
ล้ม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 เล่นเล่นเล่น
นี่นี่
เอาเลยเอาเลยสับเลย
ไอ้พี่ไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบกูนะกูเกิดแล้ว
แล้วอยู่เฉยเฉยเฉย
แบ็คปั๊บรีบตายแล้ว
ไอ้สลับปี้อยู่
สวยเก็บไปมาวิน
ใครไม่มียาบอกได้นะเฮ้ยดี
เฮ้ยไม่มีคน
ผมแคนเซิลไม่ทัน
สวยเก็บเลยเก็บเลย
เอ๊ะดอกมันไม่มีคนเก็บจริงๆเหรอวะ
ผมมาพี่เฮ้ยเรายิงมา
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วจบแล้วจบแล้วชนะแล้ว
สวยสวยพี่สวยแล้ว
ไอ้ไม้กูโคตรดูดหัวจ้า
ตึงไปหรือเปล่า
ไม้กูดูดหัวจ้าไม้กูดูดหัวจ้าแค่นั้นนะ
ทำดีมาก
โอ้โหเสียงโค้ชไอ้สัสหมดกำลังใจเลยอ่ะเอ๊ะโลโก้ทีมก็กินกันทันแล้ววะเปลี่ยนทันปะวะเอารูปพี่รับดีๆไม่ได้หรอวะ
แบร์เป็นไงแบร์เมื่อเช้า
เย็นเย็นโคตรตึงอะมาโคตรตึงอะน้อง
กันถึงบ้านแล้วเหรอ
ไม่ถึงอยู่บ้านเพื่อน
ที่นี่มีเพื่อนเขาด้วยนะโทษทีโทษทีนะ
พร้อมเลยเราเกมไวเลยพร้อมเลย
เย้ มาวินบอกผมติดคือผมติดคือ
แบมาดิแบมาดิแบมาเจอดิแบ
มาวินบอกผมติดคือผมออกไม่ได้ผมตาย
หรือว่า
แบมาต่อยเหรอแบ
ไอ้เหี้ยยากูเหลืออีกสักกับ30
เหี้ยยาวผมไม่ใช่สักอันเลย
เพนเหลือ30ไอ้เหี้ย
เราพร้อมนะเราพร้อมนะ พร้อมไหม พร้อมไหมเราพร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อม
อะไรแต่พี่อย่าเอ่ย
แต่พอลบบอสไปแม่งแหลกขึ้นเยอะเลยเหี้ย
เมื่อกี้เขาเก็บเราได้เท่าไหร่บ้างวะ
ได้3 คะแนน
ได้3 แต้ม
ใช่ใช่ใช่ สวยแล้วสวยแล้วเอาใหม่รอบนี้ต้องได้เขาไม่มีคนเก็บ airdrop ใหญ่เลยนะตั้งแต่กูเล่นมาเนี่ยฝั่งเขาไม่มีใครเก็บ airdrop ใหญ่เลยสักคนเดียว
เราไปเก็บแค่คนเดียวเราเสี่ยงแค่ถ้าได้ไม่ได้ก็ไม่
เดี๋ยวกูเก็บเองกูเก็บเองยกเว้นว่าถ้าเดี๋ยวกูเก็บเองคนเดียวก็ได้ทั้งนั้นอ่ะถ้า airdrop อ่ะ
ฝั่งเราปะเขามันเกิด
ใช่มันเกิดฝั่งเราเมื่อกี้รอบเนี้ย
ไม่เมื่อกี้มันเกิดฝั่งนู้น เออถูกแล้วด้วยว่ะ
เหี้ยเกือบ
เกมปวด on top
สวยสแลปปี้สวยยิงสวยเมื่อกี้
มาบุดันแทงตรงนี้
ว่าเขาแบนไม้เราแน่เลยอ่ะ เขาเจอไม้กูไปอ่ะ
โอ้ถ้าแบนไม้เฮียปากฉลามเราก็ตึงอยู่นะไอ้มาวินอะไรอ่ะ
กูเองปากฉลามอีกหนึ่งอัน
เชฟปากฉลามคอนเทนต์ไม่ได้
ไม่ใช่แบนไหม
เป็นสนับเหรอ เฮ้ยมันคิดกันแล้วมันคิดหนักแล้วมันคิดหนักแล้วตอนนี้มันแบนอะไรดีวะคิดหนักแล้ววะ ปากฉลามไปหนึ่ง ปากฉลามสอง
เอาแบน
เฮ้ยเขาแบนไม้จริงเหรอวะ
เฮ้ย
อุ้ยเขาแบนไม้ฉลามโอเคกูขอจับฉลามหนึ่งอัน ไอมาวิน วินนะปั้นไอบอลเล่นมาเชได้ป่ะบอลต้องเล่นอะไรวะบอลเล่นไม้ไปดิอันเดียวบอลเล่นไม้ไปเลยบอลเล่นไม้ไปเลยอันเดียวอ่ะ เออ แล้วทำไมกูไม่เล่นไม้แล้วให้บอลเล่นปากฉลามบอลเล่นปากฉลามเป็นปะ
สนับใครไม่มีอาวุธยัง
กูหยิบลายสัตว์สนับเลยกูหยิบ
ลืมไปแล้ว
ไอบอลมึงเล่นฉลามเป็นปะ
ไม่ผมลืมไปแล้ว
มึงคิดว่ากูจำได้เหรอ อี
เต็มเสียตังค์เลยด้วยบอลลืมได้ไงวะ
รอบนี้มึงอย่าไปชนไม้เยอะนะไอสัตว์ถ้าไม่ชัวร์ โทษฉลาม
ไอ้เจ้ามันยิง
ให้เก็บ airdrop เขียว airdrop เขียวไหมคนนึง
ไอ้แต่
ตรงไหนเฮ้ยอะไร
airdrop เขียวอยู่นี่2 อันเลย
เก็บ airdrop เขียวหน่อยเดี๋ยวเฉียไปเอา airdrop เหลืองนะ กูไป airdrop เหลืองหลังบ้านมันนะ airdrop เขียวหลังบ้านมันอีกอันนึง
ไอ้แต่ปี้ยาวๆนี่
อยู่ไหนอ่ะ
แฮมเก็บ
หน่อยไปเก็บ airdrop ให้หน่อย
แฮมเก็บอยู่จ้า
ยังเก็บได้เปล่าพี่ไม่ได้
26
กูอยู่เอไอบอล
เนี่ยที่อยู่เนี่ย
แฮมเก็บได้นะ
โอ้ยนู้นเบอร์
แคปได้อะไรพี่
รวมหน่อยรวมหน่อยเขาไม่เอาอะไรเลยเว้ยเขารวมเยอะแล้วเว้ยเร็ว
ไม่รับ
ๆ
มันเอากูมันเอากูมันเอากู
ปล่อยไปเลยเฉย ถ้าไม่ได้ก็ปล่อย
เออ
ปล่อยไปปล่อย AI ฟูไป
เพราะว่าไอ้ดอกมันตกบ้านมันมันตกใกล้จัง
เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกูรัวๆเลยมันสับกู
มาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ขวาขวามา
ไม้ขวายิงหน่อย
ล้ม
โอเคยิงไว้เดโก้ไปเดโก้ไปเดโก้รอ
อยู่ที่กูสามอยู่ที่กูสามอยู่ที่กูสามตัว
เดโก้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสับกูตาย
ไม่ล้ม
ผมเอง
แต่พี่ไม่ทันกูลืมน้องว่าพี่ถือพี่ลืมว่าพี่ถือฉลาม
ล้มปืนมันล้มปืนมันล้ม
ไม้ตายไม้ตายหนึ่ง
เฮ้ยมันได้แล้วเหรอวะ
ล้ม
ไปเลยครับ
มาเชล้มเก็บโต้
ล้มอีกเอ้าไอ้เหี้ยใครวิ่งตัดโทษที
เฮ้ยโทษ
กูลืมแล้วเหรอไอ้เหี้ยขอได้ไหมครับอันนี้ขอได้ไหม
ไป
พี่ผมจะตาย
เอามันไม่เอา มันไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว
ดันไปดันไป
มึงดันแบวธงมึงดันแบวธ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 ง
เบาเบาเบา
เฮ้ย
ไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม
เราชุบได้เราชุบได้
ชุบชุบชุบไปเลย
ชุบได้
ไป
ไล่ปืนมาหน่อยไล่ปืนมาหน่อย
สวยพี่
ยิงปืนมาได้
ไปเก็บคนไปเก็บคนไปเก็บ
ยิงปืนขวาได้ปะ
เก็บให้
เขาชุบนะเขาชุบนะ
ปืนทางขวานะครับปืนทางขวา
เฮ้ย
เป็นฉลามที่ไร้ประโยชน์มากอะ
ล้มล้มมึงไปเอา
เป็นฉลามที่ไร้ประโยชน์มากตอนนี้กู
เอาตัวเกิดใหม่ก็ได้
ทำไมตัวมันวิ่ง
เขาเห็นพี่น้อยอยู่
เฮ้ยมันเกิดทันไหม
เก็บมีคนเก็บ
ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษ
บ้านเรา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 โดน
บ้านเรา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 กด
กำลังไปกำลังไป
ก็ตัวมุมเหลือสองนัด
โอ้โหเย็ดแม่ธงบักเลยกลัวเถอะ
บ้านเราบ้านเรา
ไปบ้านเราบ้านเรา
เขาเก็บอยู่
เฮ้ยไม่ทันว่ะ
ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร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 
หมดแล้วนะเดี๋ยวมัดนะ
ถอนมาตั้ง
มากูดิมากูดิ
อยู่ที่ใครวะ
กูไม่ได้นะกูไม่ได้ airdrop ใหญ่นะ airdrop มัน bug ไปแล้วของกูอะ
เฮ้ยพี่มันตามผมมาเป็นล้านตัวเลยอ่ะ
กระสุนเพื่อน
กูเย็ดแม่เยอะจังอะไปแล้วกูไปแล้วจื้อไปแล้วจื้อ
ไอ้สลับปี้อย่าเดินบังเพื่อน
ไม่มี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 กูไม่มีกูยังไม่ได้ airdrop airdrop มัน bug กันนี้
support ผมชุบให้
หมดหมดหมด
กูไม่มีกระสุน
มียาป่ะมียาป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูหาให้เดี๋ยวกูหาให้แป๊บนึงกูขอลงหา airdrop ก่อน
ไอ้สับบ้านมันยังเก็บไม่ได้
มัน bug มัน bug เนี่ยอยู่หลังบ้านมันอีกอันหนึ่งอะใครต้องมากูคนนึงอะแม่งกูโดนรัว
เดี๋ยวเพิ่งนะใจเย็นใจเย็น
นี่ผมเดินมาเป็น
ๆไม่ต้องกูคนเดียวก็ได้ลง airdrop ลงถึงพื้นละไม่ต้องละไม่ต้องละเล่นไปเลยเล่นไปเลยพวกมึงเล่นไปเลย
รอ
ผมไม่มี
ใครยังไม่มาบ้างใครยังไม่มาบ้าง
ใครตายเด้งแล้วกันผมชุบให้
ไม่มัน bug แล้วว่ะกูเก็บ airdrop ใหญ่ไม่ได้สักอันเลยเว้ยตอนเนี้ย
ไอ้ดอกใหญ่
ไม่เป็นไร
ผมเก็บ
เปลี่ยนคนไปเก็บ
เออตรงคนอื่นต้องไม่ต้องมีคนมาเก็บอะ
นี่ผมไม่เก็บเองผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่สามารถใช้ได้อยู่ขนาด
โดนยิงนะโดนยิงนะ
ไม่มี
เพื่อน
อยู่หลังจากเทียมซ้ายอยู่หลังจากเทียมซ้ายนะปืน
ไม่เป็นไรปล่อยเขาตัดกระสุนไปกูก็ไม่มี
มันจะชนแล้วจะชนแล้ว
ที่อยู่ตรงเอแล้วกันรอนั่นแหละข้างหลังข้างหน้าเลขสอง
เขาอ้อมไปทางไหน
พี่เอาดอกใหญ่ผมไปแล้วใช่ไหมผมจะได้เก็บไอ้ดอก
ไม่ airdrop ใหญ่กูเก็บไม่ได้กู bug
เฮ้ย
ผมล้ม
เลย
ปืนเขาอยู่ดาวเทียม
ยิงว่าว
ปืนอยู่ดาวเทียมนะพี่ปืนอยู่ดาวเทียมนะ
ต่อยให้ได้นะปืนอ่ะ
เฮ้ยดิโก้ลมอยู่ข้างบน
ปืนมันกระสุนหมดปืนมันกระสุนหมดแล้วปืน
เข้าปืน
หมดตัว
ผมอยู่ airdrop ผมอยู่ airdrop
เออมึงพูดรอบเดียวพอกระสุนหมดอ่ะไอ้เหี้ยจะย้ำทำเหี้ยอะไรกัน
เดี๋ยวไม่ได้ยิน
ยิงมันล้มสัก2-3 คนทีเดียวอ่ะ
พี่ยิงขวาได้ปะพี่ยิงไม้ขวาได้ปะ
ไหนวะ
ใช่ถ้ายิง
ไม่ได้ไกลพี่แดนนี่ถอยมาพี่แดนนี่ถอยมาพี่แดนนี่ถอยมาถอยมาไกลไป
ปืนเขาอยู่
ตัวที่ยืนอยู่เฉยๆเลยตัว
บ้านฉลามเราสองคนเนาะ
ไอ้เหี้ยเขาเปลี่ยนมินิเกม airdrop เหรอ
เอามันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วไอ้ดอกนั้นอ่ะ
ใคร
กูเองกูจะมาเอาปืนเล่นไปเถอะเล่นไปเลยโอ้โหยัดแม่สับร้อยอีกแล้วกูเจอตัวสับร้อยอีกแล้วธงเราโดนเก็บธงเราโดนเก็บ
ปืนพร้อมยิงเป้าปืนพร้อมยิงเป้า
ปืนมันตายแล้ว
ปืนอยู่หลังต้นไม้ปืนอยู่หลังต้นมะพร้าว
ร้อยตาย
ไอ้ไม้ตายไม้ตายไปหนึ่ง
โอ้โหยัดแม่ไม่ทันมึงต้องเอาให้ได้ทั้งนั้นอ่ะมึงต้องเอาให้ได้ละ
เอาคนมากันบ้านมันหน่อย
เพื่ออะไรไม่รู้พี่อย่างนี้เราจะเข้ากันแล้วแหละ
สองรอบนะ
ผมได้ airdrop ใหญ่มา
โอ้กูไม่น่าจับฉลากมาเลยยัดแม่
เฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมเก็บ airdrop เล็กอีก2 อันนั้นไม่มีมันฟรี
มันชุบบ้านมันอ่ะสองคนมั้ง
โอ้ย
ฉลามมาฉลามเข้าหลัง
มึนกูไอ้เหี้ยมึนเลย
พี่บอลนั้นนึงเลือดจะหมดมาแล้ว
พี่เทือกให้น้อง
เอ็นเข้าตรงนี้มาเล่น
ไม่พร้อมยิงเป้าเราเก็บธงอ่ะ
เรามีปล่อยฉลามสอง
ไหมถ้าเราเก็บธง
พีเตอร์อยู่ไหน
มึงต้องเอาธงมันให้ได้อ่ะ
หนึ่งแป๊บนึงเบาๆกันก่อนนี้
เก็บเราเหลือ
เฮ้ยเอาสวย
เก็บไม่ได้สักอัน
ยิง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 บอลเนี่ย
ยิงอยู่
งงชิบหายเลย
เฮ้ยผมโดนยิงนะผมโดนยิงผมโดนยิงพี่บอล
บอลได้ปะ
ได้
สวยกูรอธงบีมาแล้วนะกูอยู่ธงบีมาแล้วนะ
ล้มล้มล้ม
เอ้ยเอาฉลามมันได้ตาย
สวยนั่นแหละ
สวย
ตามปืนมันตามปืนมัน
ได้แล้วถอยไม่เอา
ผมไล่ฆ่าปืนอยู่
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันเก็บธงบีเรามันเก็บธงบีเรามันเก็บธงบีเรา
เราไปเก็บบีมันเราไปเก็บ
กูอยู่บีมันกูอยู่บีมันกูอยู่บีมันแต่มึงต้องดูบีตัวเองด้วยเก็บยังไม่ได้เวลาเราคูดาวอยู่
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ทันนะทองเบียวไม่ทันนะ
มันมาแล้วนะไม้ตัวหนึ่งไม้มาแล้วตัวหนึ่งนะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
มันถมบีมาเยอะมันถมบีมาเยอะ
มันโถมมาแล้วไอ้เหี้ย
บีเรามันเก็บไปแล้วเราไม่ต้องการแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนยิงกระเด็นเลยอะ
เก็บบีมัน
แล้วปีนไอ้เปิดความเหี้ยอะไร
โดนยิง
พี่ไม้รอเก็บอีกนะ
พี่ใหญ่พี่ต้องตาย
ตัดคือจะตายไอ้เหี้ย
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
อย่าโดน มีคนยิงไหมของเราธงบีมียิงมีคนยิงไหม
ผมมองบีเหลือมาทีกับ
ไม่บีไหนบีมัน
บีมันบีมันมีคนยิงไหม
นึงหามุมอยู่
บีเราสองตัวที่มันจะเอาบีเรา
เก็บคนนึงเก็บไปตรงบีเก็บเลย
ไปไล่ปืนคนนึงดิ
บ้าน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 
เดี๋ยวกูเก็บเดี๋ยวกูเก็บออนเก็บแล้วสวย
เก็บแล้ว
มีคนเก็บ
มันยิงผมล้ม
เฮ้ยกันที่เราไหม
ล้มล้มล้ม
ยิงได้ยิงได้รอลุกบอก
ไอ้เหี้ยกูมารับแทนนะปี้ชุบชุบโอ้โห
ฉลามมา
ผมโดนไม้อะพี่
สวยสวยได้
สวยบอลสวย
มันจะเอาบีนะสองตัวมีปืนตัว
ถอยเลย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 
ถอยไปกันบ้านถอยไปกันบ้านถอยไปกันบ้านกันถอยไปกันบ้านนะไปกันบ้านก่อนไปกันบ้านก่อน
นี่บีตายสองตัวเหลือปืนตัวเดียว
อุ้ยอุ้ยมึงเอาบีมันให้ได้ทั้งนั้นอ่ะมึงเหลือเยอะมึงเหลือเยอะเอาบีมันให้ได้ก่อน
มันตายสองตัว
สวย
ผมโดนสนับผมโดนสนับ
ไบเกลสวยไอ้โต้สวยแม่สวยจัดตรงนี้
พี่ใครปั๊ม
สวยสวยหมด
พี่พิชิตอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มัน
สวย
ไม่ต้องมึงอย่าเรียกเยอะดิถ้าตายก็ปล่อยเกิดไปเลยไม่เป็นไร
ได้ไหมไม่ได้ถอยเลยพี่ไม่ได้ถอยเลย
อย่าละแปะ
สวย
วินเทอร์เฟลไง
ไปแล้ว
อะไรนะ
แคนเซิล
ผม
ผมก็บอกทำไม
ใครมียา
ไม่ตอนแรกมันเกิดไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเอเรา
เอเราอ่ะมีปืนตัวนึงอ่ะเก็บธงอยู่
ผมเหลือยาแค่3 อันนะ
เก็บได้เก็บได้
มึงต้องรีบกันเออะ
เนี่ยซ้ายมือปืนนะพี่เห็นไหม
พี่เฉยมียาแบ่งปะ
กูมี8กูมี8น้อง
ไอ้พี่ธงบีมาตัวหนึ่งไหม
กูชุบตัดมันอยู่ข้างล่างไหน
บีมันเก็บ
อ๋อเอาตัวนี้ดิเอาตัวนี้ดิเอาปืนตัวนี้ดิ
ไอ้แบบเก็บแล้ว
เอาปืนมาดิ
ไอ้บอลเก็บอยู่นะ
เอาดิเอาดิดิเดี๋ยวนี้เอาดิ
เขาอยู่
เฮ้ยทำไมไม่ออกวะ
โดนไม้สองตัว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 บีสองตัว
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
บีมาเยอะบีมาเยอะ
ไปกลับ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 กลับกลับกลับ
กับกันซ้ายไหนพี่
กันเอก่อนกันบีกันเอก็ได้เอ5 คะแนนนะของเรา
เก็บอยู่คนนึงงอคนเก็บหน่อยคนเก็บ
มือปืนมาเอนะ
ไม่ทันเขาปั้นต้องไปเขาปั้น
ไม่ทัน
ปืนล้มปืนมันล้มปืนมันล้ม
ไม่ลงดูสักคนนะบอก
สวย
แทงอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเอาปืนมันกูไปเอาปืนมันกูไปเอาปืนมัน
มันเหลือเยอะนะ
ไม่เป็นไรตีไหวน้องตีไหว
โอ้โหแม่งผมตาย
มาช่วยบีคนนึงดิมาช่วยบีหน่อย
เย็ดแม่มันจะเอาบีเรามันจะเอาบีเรามึงต้องเก็บบีมันให้ได้อะเวลาใน1 นาทีเนี้ยต้องมีคนรอเก็บอะ
มันมาเอนะมาเอ
ผมเก็บผมจะรอเก็บอยู่
นั่นไข่ชุบหนู
โอ้ยโทษทีเฮียไปสวยเฮ้ยต้องไปเอาบีธงบีมันต้องไปเอาธงบีมันไปเอาบีมันเอาเอโอเคโอเคโอเค
มาเอดีมาเอเรา
สามตัวเอเราสามตัว
ไม่ทันแล้วชุบไม่ทันแล้วชุบไม่ทันแล้ว3 วิ
เก็บบีได้ป่ะเขา
หลัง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 ได้ไหมบอลต้องรัก
ตาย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 
เย็ดแม่กูโดนสับตาย
ผมเก็บบีอยู่คนเดียวนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้สวยเดี๋ยวนี้เก็บไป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 
ผมไปเก็บ airdrop ให้ไปเก็บ airdrop
เอ้ยมันเก็บมันจะเก็บเอมันจะเก็บเอ
มึงต้องเอาธงมันอ่ะมึงต้องเอาธงมันตอนเนี้ยไม่อย่าเสมอโอ้โหไม่ทันแล้ว15 วิไม่ทันละเสมอละ
เฮ้ยเราโดนเก็บเราโดนเก็บท้องเราโดนเก็บท้อง
แคนมาแคน
ไม่ทัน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 แล้ว8 วิไม่ทันแล้ว อะไรพี่ลุงไปยิงมันทำไม
ฆ่ามันให้ได้ก่อน
ไอ้แล้วพี่มึงอย่ายิงคนเก็บธงในรอบหลังอ่ะ
12 12
12 12ไอ้สัตว์
แตกกันเยอะนะเว้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
12 12
ต้องสู้ก็
ต้องสู้ต้องสู้ต้องชนะต้องชนะเพื่อที่จะชนะ
อย่านะอย่าตายนะอันนี้
ใช่
ไปเลยนะ
อย่าตายนะอย่าตายกันนะ
น้อยนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงเล่นปากฉลามกันน่ะมึงอย่าชนเยอะนะ
ปืนอ่ะปืนมันต้องตัดดีๆหน่อยนะ
เล่นดาวเทียมพี่
เรามีที่ชุบนะ
เล่นดาวเทียมเราอยู่ที่สูงป่ะเอาปืนไปอยู่ข้างบนนะ
วิ่งอยู่
เรามีที่ชุบเราชุบได้นะ
เย็ดแม่2-2อีกแล้วกูเกลียดที่สุดเลย2-2เนี่ย
เสียหนึ่งแต้มเลย
ได้
มาเชียร์เขาสับโหดอยู่นะ
ชีวิต อย่าตายเด็ดขาด
ปืนอยู่
ผมปีนแล้วนึงผมปีนอยู่
เออเห็นแล้ว
เห็นแล้วมันอยู่ไกลเกินยิงไม่ถึง
ผมขึ้นที่สูงอ๋อที่เดียวกันเนี่ยที่ผมโดดลงให้
ยิงให้ล้มสักคนสองคนได้ปะ
ล้ม2-3คนแล้วก็เข้าเลย
เออล้มยิงให้ล้มหน่อยได้ปะ
ถ้าบีบมาตายจะ
อยู่ด้วยกันสองคนก็ได้
เฮ้ยล้มหนึ่งแล้วยิงยิงยิงล้มอีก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 สักตัวนึงสักตัวนึงได้เข้าเลยทางเข้าไปเลยเฮียเข้าไปแล้วอ่ะเข้าไปเลย
ล้มแล้ว
ล้มปืนอยู่ขวาสุดเลยนะ
ล้ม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 
ขวาสุดเลย
เอ้ผมตามอยู่ตามอยู่
ตัดมา
สวยเข้าบ้าน
เจ็บ
ยิงไม้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ปืนตาย
ผมโดนตัด
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนบูทเย็ดแม่
แป๊บนึงบอล
พี่ต้องสวย
ตาย ตาย
เรานำอยู่แต้มเรานำอยู่ชุบได้ชุบได้ชุบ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 ใครว่างชุบหน่อย
ชุบอยู่ผมชุบเฉยผม
ชุบอยู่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 
โคแพมโคแพม
เด็กก็มาเชข้างหลัง
สวยจัดไอ้เติ้ลเติ้ลยิงสวยจัดวันนั้นเติ้ลยิงสวยมากเติ้ล
ช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยว
กูตื่นแล้ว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 
กูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะ
กูตื่น
หลังต้นไม้
โอ้ยโดน
มันชุบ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 
ผมไม่ตายผมไม่ตาย
เฮ้ย
ผมเด้งผมเด้งผมเด้ง
ไม่เป็นไร6แต้มน้อง6แต้มไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นค่อยเล่นค่อยเล่นเลย
มาเช
โอ้โหโทษทีชิดน้อง
ล้ม
เด็กก็เด็กก็
ตายตาย
เฮ้ย
ตายตายตายฉลามมันตายตัว
ผมตายผมตาย
ตัดตัดตัดไปสวย
ตายตายเชี่ยนี่ตายเชี่ยนี่โง่สัตว์
พี่แฮมโดนสอง
เด็กก็ชุบกูเด็กก็ชุบกู
ผมหมดแล้ว
มาวินชุบมาวิน
มันชุบอีกมันชุบอีก
ใครตาย
อุ้ยไปกิ้วโทษไอ้เชี่ย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่ไอ้บอลอ่ะ
โอเค
พี่แดนโทษพี่
มันชุบอยู่หลังพี่กาโต้ตัวนึงนะ
ไม่มัน
เด็กก็
หลัง
ด้านหลัง
ยองกับกูยองกับกู
ตายตาย
อุ้ยยัดแม่เดี๋ยวโดนต่อย10แล้วอีก2แต้มอีก2แต้มชนะอีก2อีกแต้มเดียวชนะแต้มเดียวชนะ
ไล่เข้าบ้านไล่ตัวนี้กับพี่
ทีเดียว
ทีเดียวชนะแต้มเดียวชนะคนเดียวสวย
สวยจ้ะ
เออนี่แหละไอ้สัส ชนะอีกแล้ว
ไอ้แล้วปากกูหาย
เย้เย้
ครับดีมากครับ
เฉยมึงเล่นที่อะไรตาเนี่ย
พี่เฉยเฉยเล่นมันจะกล่าวไม่ถูกพี่เฉยมึนจัดอะ
ไม่เราไม่หยิบมาทำที่อะไร
กูลืม
ไม่5 นาทีแรกคือแบบมึงวิ่งเล่นอย่างเดียว
ไม่เฉยพี่จัด
ดอกก็ไม่ได้
พี่จัดเลย
ปากฉลามเก็บ airdrop
โคตรแบบไม่มีประโยชน์เลยเฮีย
อันนี้เรียกกูมาด่าเหรอ
ไม่มึงไม่ควรจะไปถึง12 12ด้วยเฮีย
มึนจริง
ไม่กูไม่เข้าใจว่าปืนมันกันตรงทำเฮียอะไร
ไม่รู้พี่ปืนมีกันตรงก่อนแล้ว
โอ้ย
กลัวกลัวกลัวโดนด่าเลยแต่
โง่ไงเหี้ย
ไปฝึกกันใหม่นะมึง
ไอ้เหี้ยกูโง่จริงกูรอบหน้าถ้ามันมีกูขอหยิบไม้คนเดียวนะบอลมาเล่นบอลฉลามนะ
อะไรพี่
กูไม่ถือบอลฉลามแล้ว